อากาศดีเนาะ เนาะเลยเนาะ
เจ้านิวให้มาหมายเลขเจ็ดหมายเลขเจ็ดมาแล้วยี่สิบสี่จิ้มออกไปทางด้านกับซ้ายซ้ายยังไม่ยิงซ้ายยัง ยิงลูกนี้ โอ้ ขึ้นมาแล้วก็ เจ้าตุยนุยโอ้ตุยนุยครับนานวล มองไปแล้วเอาละครับยิงลูกเดียว โอ้เต็มเท้าครับ เอาขึ้นไปอย่างนี้โอ้ ทำอะไรครับ โอ้คืนให้นายนวลยิงเฉยเลยครับ มาทางนี้ก็หนองแวงครับผู้หญิงลงไปแล้ว เปิดเข้ามาแล้วยังไง ตาเชือกยังติดอยู่ที่หนองแวงเปิดโด่งๆยาวๆขึ้นมาผู้เล่นหมายเลขสี่กัปตันทีมของนาเชือกยังติดอยู่ที่หนองแวงหนองแวงให้มาหมายเลขเจ็ดหมายเลขเจ็ดเท้าซ้ายมองไปหาเพื่อนแล้วมองมาแล้วยังไงเห็นเพื่อนหมายเลขสิบไปแล้วหมายเลขสิบยังไปไม่ได้ติดนาเชือกนาเชือกนาเชือกหมายเลขสิบกับหมายเลขสิบของหนองแวงนาเชือกเปิดขึ้นมาแดนบนหมายเลขแปดยังได้อยู่ที่หมายเลขแปดของนาเชือกเทศบาลนาเชือกมองข้างบนแล้วยังไงยังให้ไม่ได้ติดที่หนองแวงติดที่นาเชือกหมายเลขสี่กัปตันทีมล็อกหนึ่งจังหวะนาเชือกเปิดบอลเข้ามาติดผู้หญิง หมายเลขเจ็ดหมายเลขเจ็ดนี่ครับมาแล้วเปิดโด่งๆเข้ามานี่ ยังติดที่ผู้เล่นหมายเลขสี่ของเทศบาลนาเชือก โอ้ล็อกกินตัวมาสวยครับจังหวะนี้ให้มาแล้วไปยังไงได้ไหม ทางนี้ก็เป็นนานวลครับ นานวลเปิดขึ้นมาก็ติด อนุบาลจอมพระ อนุบาลจอมพระเปิดเข้ามาแล้วก็หมายเลขสิบเอ็ดหมายเลขสิบหนึ่ง อนุบาลจอมพระติดที่นานวล นี่ อ่า ฝั่งนี้เป็นคอนเนอร์ของเทศบาลนาเชือกครับ เปิดเข้ามาแล้ว ซ้าย จ่ายให้เพื่อนหมายเลขแปดล็อกมายิงลูกนี้โอ้ติดเซฟยังได้อยู่ยังติดเซฟอีกโอ้ โอ้เจ้าวินเนอร์นี่ ผู้รักษาประตูของหนองแวงนี่ถือว่าใช้ได้ครับมาแล้วติดที่นาเชือก ยังได้อีก มาแล้วนาเชือกหมายเลขเจ็ดหมายเลขเจ็ดเปิดเข้าไป มาที่เทศบาลนาเชือกครับซ้ายให้มาหมายเลขแปดหมายเลขแปด ยัดเข้าไปจังหวะนี้เทศบาลนาเชือกยี่สิบสี่มองแล้วดึงแล้วยัง ได้อยู่ติดที่หนองแวงหมายเลขเจ็ดไปที่หมายเลขเจ็ดอีกครั้งหนึ่งหมายเลขเจ็ดนี่ซ้ายผ่านตลอดครับ ดูทักษะของหมายเลขเจ็ดมาอีกแล้วยี่สิบสี่หมายเลขเจ็ดยังได้อยู่ยังได้อยู่มาแล้วคลองบอลให้กับเพื่อนเอาแล้วครับจังหวะนี้ ได้ไหมโอ้ยังแก้ตัวได้ครับผู้เล่นหมายเลขเก้าของหนองแวงยังติดที่ นาเชือกนาเชือกคลองบอลมาหมายเลขแปดหมายเลขแปดยังคลองบอลได้ ติดที่หมายเลขเก้ายังได้บอลอ้าว เป็น อนุบาลจอมพระครับ พลิกบอลสวยครับหมายเลขสิบเอ็ดไปแล้วไปแล้วอนุบาลจอมพระให้บอลมายิงจังหวะนี้โอ้หลุดออกหลังนาเชือกไปแล้ว นี่ ยังได้ครับโอ้สิบเอ็ดนี่แข็งแกร่งเหลือเกินของหนองแวง ยังได้อยู่มาอีกแล้วหมายเลขสิบมาแล้วหมายเลขสิบมาแล้วหมายเลขสิบยิงลูกนี้โอ้ หลุด ยังได้เป็นลูกได้เปรียบผู้ตัดสินไม่เป็นลูกได้เปรียบมาแล้วหมายเลขเจ็ด ทันไหมตัวเล็กเก่งเล็กกับเก่งใหญ่หมายเลขเจ็ดยังได้อยู่ยังได้ยังไปได้ซ้ายยกขึ้นมาคนเดียวโล่งๆหมายเลขสิบได้ไหมยังได้ไหมหมายเลขสิบทำยังไงให้มาสิบเจ็ดสิบเจ็ดยิง โอ้ ยังติดบล็อกครับ เป็นลูกคอร์เนอร์ของโรงเรียนบ้านหนองแวง <laughs> ยังได้อยู่ จับบอลแล้วเปิดเข้ามาสิบเจ็ดยิงหมายเลขเก้าได้ไหมสิบเอ็ดยังไม่ยิงยังไม่ยิงยังล็อกอยู่ติดที่หมายเลขสี่หมายเลขสี่ประการหลังด่านสุดท้ายของเทศบาลนาเชือกยังได้อยู่ครับโอ้ดูจังหวะครองบอลของหมายเลขสี่ครับของเหนียวจริงๆครับมาอีกแล้วเทศบาลนาเชือกไปแล้วไปแล้วอ้าวเบอร์หมายเลขเก้าวิ่งวิ่งรักษาตำแหน่งได้ดีมากเอามายังได้อยู่ที่นาเชือกหมายเลขสิบหมายเลขสิบได้ไหมหมายเลขสิบนี่ติดสิบเจ็ดยังมาหมายเลขสิบเอ็ด นี่บอลออกไป ทุ่มเข้ามาแล้วดู มาเปิดหรือเปล่ายังครับล็อกกันอยู่ยังล็อกยังยุกตุกติกกันอยู่แล้วก็ยังไง ยังเปิดไม่ได้ ยังมายิงลูกนี้โอ้ยต้องเซฟครับ เล่นสั้นเข้ามาแล้ว เปิดบอลเข้ามาแดนหน้า มาถึงเอาแล้วหมายเลขเจ็ดยังติดผู้เล่นหมายเลขสี่หมายเลขสี่กับหมายเลขเจ็ดของหนองแวงไปแล้วครับท้าแข่งความเร็วแล้วตอนนี้ได้ไหมโอ้โหหมายเลขสี่นี่เก๋าเหลือเกินครับ โอ้ความเก๋านี่มันไม่ต้องพูดถึงครับเดินสายมาทั่วประเทศไทยแล้วมาอีกแล้วหมายเลขเจ็ดหมายเลขเจ็ดพอเปิดเข้ามาแล้วยิงลูกนี้โอ้ ยังติดเซฟครับ เออเข้ามา พักออกแล้วยิงโอ้ติดเซฟอีกยังไม่ได้อีกโอ้จะเอาแบบไหนอีกครับ ซ้ายยังไม่ยิงล็อกอยู่เอามาแล้วครับหนองแวงได้สวนกลับแล้วมาแล้วครับสำหรับผู้เล่นหมายเลขเจ็ดหมายเลขเจ็ดของหนองแวงยิงไปยังติดที่เทศบาลนาเชือกแล้วก็ย้อนกลับมาหากองหลังตีบอลขึ้นไปใหม่มาแล้วครับซ้าย หมายเลขสิบยังไม่ให้ให้มาหมายเลขแปดหมายเลขแปดไปแล้วจังหวะนี้ทำชิ่งให้กับหมายเลขสิบซ้าย ออกหลังไปครับที่ผู้เล่นหมายเลขสี่ของเทศบาลนาเชือกมาที่หมายเลขเจ็ดหมายเลขเจ็ดของนาเชือกยังล็อกยังเลี้ยงยังไปได้ยังไม่เสียบอลเปิดเข้าไปจังหวะนี้ บอลไม่ดีครับ ฉอกออกมาหนองแวงได้บอล นาเชือกได้ทุ่ม ทุ่มเข้ามาแล้ว มองข้างบนแล้ว ยังยังตุกติกกันอยู่ เจ้าซันนี่เปิดขึ้นมา หมายเลขสิบของนาเชือกหมายเลขสิบอู่ยังตุกยังติกยังเบียดยังบังยังบัง <laughs> เอายังบังกันได้เอาละครับมาอีกแล้ว มองข้างบนแล้วก็หาเพื่อนเจอไหมหาไม่เจอ เข้าอีกแล้ว อนุบาล ยังได้อยู่ยังตุกติกกันอยู่ฟาว ฟรีคิกเทศบาลนาเชือก
ร่องรอยความเป็นลูกผู้ชาย
แต่ก่อน แต่ก่อนไม่เคย แต่ก่อนไม่เป็น
ใช่แต่ก่อนไม่เคยตัวไม่มีรอยเลยนะ
ไม่เคยออกนอกโรงเรียนเลยนะตัวนี้น่ะเออมันเคยใจตรงนาแต่ไหนมันไม่ติดตัวเมียไม่อะไรเลย
อืม แม่เพิ่งเป็นปีนี้แหละนี่เป็นปีนี้นี่
เพิ่งมาเป็นบ่าว
ตั้งเกือบสองตั้งสอง
ยิงลูกนี้นี่ครับติดเซฟอีกแล้ว โอ้แมนออฟเดอะแมตช์นะครับผู้รักษาประตูเอามาอีกแล้ว ยังได้ นานวลยิงบ้างโอ้ ข้ามคานครับสนามหนึ่งหมดเวลา หมดเวลา